สัตว์มงคลเสริมดวงคู่บารมี และพลังชีวิตของแต่ละคน ถ้าเรารู้ว่าสัตว์คู่ดวงของเราคืออะไร แล้วเสริมด้วยพระเครื่องหรือเครื่องรางที่ถูกโฉลก บอกเลยว่า ดวงชีวิตจะปังแบบ double สัตว์คู่บารมีคนที่เกิดวันจันทร์ พยัคฆ์นาม พื้นฐานเหมือนเสือ สัตว์นักล่าที่มีความกล้าหาญสง่างาม และพลังในตัวเอง คนวันจันทร์ภายนอกอ่อนโยน แต่ภายในแข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว จริงจังกับทุกเรื่อง เวลาตัดสินใจอะไรใหญ่ ๆ จะมีความระมัดระวัง ใช้เวลาคิดมาก จนเหมือนกับลังเล เหมือนกับเสือที่แม้ว่ามีพลัง แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักก่อนที่จะกระโจนไปหาเหยื่อ แนะนำห้อยพระและเครื่องรางเสริมดวงคือ พระเครื่องสายหลวงพ่อเปิ่น เครื่องรางตะกรุดเสือ รูปหล่อเสือ หรือยันเสือเพ่น เสริมหนุนความกล้า ความมั่นใจ ความเป็นผู้นำ และอำนาจบารมี ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวงต้องไม่พลาด ร่วมประมูลเช่าบูชาพระเครื่อง เครื่องรางของแท้ที่ชุมชน Eager of Know หรือ ไลน์ แอด เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที สะสมพระพุทธคุณ สะสมมงคลชีวิต บูชาด้วยศรัทธา Eager of Know